สบายดีทุกคนมันนี่ปะเพาะกันนี่แล้วรถที่ซองทุกคนมันนี่ไปรุ่นกันเลยมันจะเป็นยังได้ทุกคนปะเพาะกันคือเก่าวมันนี่แกไม่ตีคือเก่าทุกคนเราจะมันจะขึ้นข้างหน้าได้บ้างมันนี่จานนี่คือเก่าเลยเนี่ยเบิ่งไล่ไมาดูนี่จมขี้เลียนคันค่าไปรุ่นเลยทุกคนมันจะขึ้นบ่ข้างหน้านี่ได้ป้าพร้อมนี่จานน้อยๆในข้าเงินแตงเมียนี่ไปทุกคน ตะชืินจะอมีตะขนาดขนาดเหือจตะชืินได้ะบุคคแล้วมันนี่โบชายโบไลเวลาคือว่านวานจะเต้นที่เลยพี่มันนี่จะคินได้ได้ไหมลุ้นกันทุกคน đêm đi cứ tàu tất cả, chứ, rồi, lên đi, ôi, thôi thôi thôi, thôi con nhưng mà.

่ยตะกตนถกอมันขึนชื้มัจะไมเออเล่นเลยคืเล่นขึ้นจะนอนเลย่เล่นว่าขึ้จะนอนเลยเลยเลโอ้ยถอย ไได้ฮะขึ so ้นกระทายขึ้นบ sí ุได <Mike> well, yeah, ้ท no. yeah. <grandma. S 1> ุกคนสนามชูขึ้นบุได้คอยกักนะครับจางเวียดจางเวียนญาโบรานเป็นคือว่านในพ่อแมงอีกแล้วผู้บูดขึ้นั่าน Oh, oh, kena <tuk> pun. <tangan> oh, pun kena dong mọi người có ngang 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 lên đến. Đến lên đến lên đây lên đến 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 lên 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 เล่นปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยโเป็นยังคือว่าน,นีลชื่อเลยนี่าชื่อเลยนี่คนข้าบก็ลอยแห้งจาน่อยจัก็ไรเอดิ มัอนอีปลอดไผ่ปอดไัย,ยทุกคนมันเป็นยังมนเนี่เป็นยังมานี่วิ่ตลอดปลอดไผแทุกคนยังอยู่หวยจะอม่ลอยไม่ยานเด้ ปลอดภัยลวพ่อทุกคนคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อขโมงกระเจ้าหลายินีให้เกียรติติดตามรับชมทุกคนบ๊ายบาย